เช็คดวงเลขลาวกับหมอไก่ให้โชค ก่อนอื่นขอแสดงความยินดีกับทุกๆท่านนะคะ ที่ได้รับโชคกับหมอไก่กับเลขเด็ดลาวงวดวันพุธที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมที่ผ่านมา เลขเด่นประจำวันเกิดของท่านที่เกิดในวันจันทร์ วันอังคาร พุธกลางวัน พุธกลางคืน วันพฤหัส และเลขเด่นประจำวัน สี่เก้าเก้าสี่ ได้รับโชคกันไปขอแสดงความยินดีนะคะ สำหรับงวดนี้เลขเด่นลาวตรงกับวันศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีเลขมงคลดังนี้ สี่หนึ่งแปดเก้าหก สำหรับสื่อนำโชค เลขนำโชค และการเสริมดวงของท่านที่เกิดในแต่ละวัน ท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ช่วงนี้ดวงการงานมีเกณฑ์โยกย้าย ย้ายบ้าน ย้ายที่ทำงาน หรือย้ายไปรับตำแหน่งใหม่ มีโอกาสเดินทางไปที่ใกล้ๆน้ำ แต่ช่วงนี้ต้องระวังเรื่องการทำงานร่วมกับผู้อื่น ระวังจะมีเรื่องมีราว หรือมีความเข้าใจผิดนะ ทำงานผิดพลาด ต้องระมัดระวังอย่าใช้อารมณ์นะคะ มีปัญหาอะไรค่อยๆแก้ไข ค่อยๆตัดสินใจนะ อย่าวู่วามส่วนในเรื่องของการเงิน มีดวงเสียเงินกับอุปกรณ์ที่ใช้ในการทำมาหากิน อย่างเช่น ซ่อมรถ ซ่อมโทรศัพท์ หรือซ่อมบ้าน ซ่อมที่อยู่อาศัย ส่วนดวงเรื่องของความรัก คนมีคู่ ช่วงนี้มักไม่ค่อยเข้าใจกัน ทะเลาะกันด้วยเรื่องเงินเงินทองทอง หรือความเข้าใจผิด ระวังเรื่องมือที่สามส่วนคนโสดจะมีพ่อม่ายแม่ม่าย หรือคนที่เคยมีปัญหาเรื่องความรักเข้ามาในช่วงนี้ ดูดูใจกันไปก่อนนะคะ อย่าเพิ่งตัดสินใจที่จะคบกันจริงจัง ส่วนในเรื่องของการเสี่ยงโชค เลขท้ายเบอร์โทรศัพท์ที่ใช้ติดต่องานเป็นประจำ หรือทะเบียนรถที่เข้าซ่อมหรือถูกเฉี่ยวชนเป็นสื่อ สำหรับเลขมงคลคนวันอาทิตย์ หนึ่งสี่หกสามแปด ท่านที่เกิดในวันจันทร์ช่วงนี้ดวงการงานเจริญก้าวหน้า มีโอกาสได้รับมอบหมายให้ทำงานโครงการชิ้นใหญ่ๆ หรือในองค์กรของคุณถ้ามีการจัดตั้งองค์กรใหม่ คุณจะเป็นส่วนหนึ่งในองค์กรใหม่นั้นๆ มีโอกาสได้ทำงานชิ้นใหญ่ หรือมีโอกาสได้ไปงานสังคม พูดต่อหน้าที่ชุมชน ได้แสดงฝีมือในการทำงาน หรือมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งในช่วงนี้ ส่วนในเรื่องของการเงิน ช่วงนี้เงินสะพัดดี มีเข้ามาหลายๆทาง มีเกณฑ์ได้เงินค่าในหน้า ค้าขายดีกำไรดี ในด้านของความรัก คนโสด พบรักแดนไกล พบเนื้อคู่ สำหรับคนมีคู่ช่วงนี้รักใคร่กันดีกำลังพูดถึงในเรื่องของการมีบุตรนะคะหรือผู้สืบสกุล คุณทั้งคู่อาจจะกำลังคิดที่จะสร้างเนื้อสร้างตัวร่วมกันในช่วงนี้ สำหรับในด้านของการเสี่ยงโชค ถ้าช่วงนี้อยู่ใกล้คนท้อง ถามเลขจากคนท้อง หรือถ้าไปโรงพยาบาลหรือธนาคารเลขบัตรคิวโรงพยาบาลหรือธนาคารเป็นสื่อสำหรับเลขมงคลคนวันจันทร์ สองศูนย์หนึ่งเจ็ดแปด ท่านที่เกิดในวันอังคารช่วงนี้ไม่ค่อยได้อยู่กับที่นะคะไม่ค่อยได้อยู่บ้านไม่ได้อยู่ประจำที่ทำงานมีเกณฑ์เดินทางบ่อยไปพบลูกค้าหรือไปต่างจังหวัดหรือไปต่างประเทศเดินทางใกล้เดินทางไกลในช่วงนี้ในด้านการงานหากมีปัญหาให้ปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่ผู้ใหญ่สนับสนุนดวงการงานช่วงนี้ถึงแม้ว่าจะเหนื่อยแต่ก็มีเกณฑ์ที่จะได้รับผลสำเร็จในด้านของการเงินค่าใช้จ่ายเยอะแต่ยังหมุนหรือหามาจ่ายได้เจรจาเรื่องการเงินกับใครมีโอกาสสำเร็จมีโอกาสได้รับความช่วยเหลือส่วนในเรื่องของความรักคนมีคู่ช่วงนี้ห่างไกลไม่ค่อยได้อยู่ด้วยกันอาจจะเป็นเพราะทำงานคนละที่หรือต้องเดินทางบ่อยส่วนคนโสดพบรักระหว่างเดินทางหรือพบรักจากแดนไกลในด้านของการเสี่ยงโชคทะเบียนรถที่ใช้อยู่เป็นประจำเป็นสื่อหรือถ้าไม่มีรถส่วนตัวรถรับจ้างรถประจำทางตั๋วรถเมล์ตั๋วรถไฟตั๋วเครื่องบินที่คุณใช้เดินทางในช่วงนี้เป็นสื่อสำหรับเลขมงคลคนวันอังคาร เจ็ดสี่สามแปดสอง ท่านที่เกิดในวันพุธกลางวันช่วงนี้หากคุณทำงานร่วมกับผู้อื่นต้องระมัดระวังการขัดแย้งผลประโยชน์ไม่ตรงกันความเข้าใจผิดหรือคุณถูกทรยศหักหลังถูกใส่ความให้ระมัดระวังอย่าใช้อารมณ์วู่วามในการตัดสินใจอย่าเพิ่งรีบออกจากงานในช่วงนี้หากมีปัญหาค่อยๆแก้ไขทุกสิ่งทุกอย่างจะผ่านไปได้แต่คุณต้องใจเย็นๆส่วนในเรื่องของการเงินนะคะมีเกณฑ์เสียเงินอย่าให้ใครยืมเงินในช่วงนี้จะได้คืนยากหรือจะทะเลาะกันระวังถูกโกงเงินถูกเบี้ยวไม่จ่ายสำหรับในเรื่องของความรักคนมีคู่คนรักของคุณมักจะเอาเรื่องเก่าๆมาต่อว่ามาทะเลาะหรือมีความระแวงสงสัยความหึงหวงให้ระมัดระวังส่วนคนโสดช่วงนี้รักใครยังไม่เจอคนจริงจังหรือคนจริงใจระวังเจอคนหลอกลวงนะคะสำหรับในด้านของการเสี่ยงโชคคนพุธกลางวันช่วงนี้จะฝันแม่นเลขจากความฝันอายุของคนที่คุณรักไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่สามีภรรยาหรือลูกหลานใครก็ได้นะคะคนที่คุณรักมากที่สุดอายุของเขาเป็นสื่อสำหรับเลขมงคลคนพุธกลางวัน หกหนึ่งแปดเก้าสอง ท่านที่เกิดในวันพุธกลางคืนช่วงนี้ท่านใดถ้าว่างงานหรือตกงานมีเกณฑ์ได้งานจากการแนะนำหรือการฝากงานของผู้หลักผู้ใหญ่คนทำงานประจำช่วงนี้มีโอกาสได้รับมอบหมายให้ทำงานชิ้นใหญ่ๆงานชิ้นสำคัญสำคัญมีโอกาสได้สร้างชื่อเสียงหรือถ้ามีปัญหาเกี่ยวกับงานให้ปรึกษาผู้ใหญ่ในด้านการเงินยังหมุนไปได้มีเงินก้อนใหม่ๆเข้ามาเจรจาเรื่องการเงินมีโอกาสผ่านสำหรับในเรื่องของความรักช่วงนี้คนมีคู่ความรักจืดจางไม่ค่อยมีปฏิสัมพันธ์กันหรืออยู่ไกลกันนะคะบางคู่ อยู่ด้วยกันแต่ก็ไม่ค่อยคุยกัน ส่วนคนโสดอาจจะมีคนที่อายุต่างจากคุณเข้ามาในช่วงนี้ ไม่ว่าจะเป็นอายุมากกว่าหรือน้อยกว่า ให้ดูใจกันไปก่อนนะคะ ส่วนในเรื่องของการเสี่ยงโชค ลูกหลานเด็กเล็กๆถามเลขจากเขาหรือเขาหยิบเลขให้ หรือถ้าช่วงนี้มีวัตถุมงคลชิ้นใหม่ๆ มีเลข lot number นั่นแหละคือสื่อของคุณ สำหรับเลขมงคลคนพุธกลางคืน ห้าหนึ่งเก้าหกสอง ท่านที่เกิดในวันพฤหัสช่วงนี้ท่านใดที่มีความอึดอัดใจในการทำงาน อยากเปลี่ยนงาน อยากย้ายงาน อยากหางานใหม่ หรืออยากออกจากงาน ช่วงนี้ต้องวางแผนดีๆนะคะ คุณมีดวงที่จะได้เปลี่ยนงานหรือออกจากงาน ก่อนออกจากงานคุณควรจะหางานสำรองไว้นะอย่าออกจากงานโดยที่คุณไม่มีงานสำรอง เดี๋ยวจะตกงานยาวนะส่วนคนทำงานประจำช่วงนี้ระวังจะมีปัญหากับเพื่อนร่วมงานนะหรือทำงานผิดพลาดนะอย่าใช้อารมณ์ขอให้มีสติหรืออย่าตัดสินใจอะไรโดยที่ไม่มีความรอบคอบ ส่วนในเรื่องของการเงิน ช่วงนี้ค่าใช้จ่ายเยอะ อาจจะมีคนในบ้านหรือตัวคนเองป่วยหรือไม่สบายต้องเข้าโรงพยาบาล มีเกณฑ์ใช้เงินก้อน ส่วนในเรื่องของความรักหลายๆคู่ที่ทะเลาะกันมา หรือไม่เข้าใจกันมากำลังตัดสินใจนะคะว่าจะอยู่ต่อนะหรือว่าจะหยุดพอแค่นี้ ส่วนคนโสดจะมีพ่อม่ายแม่ม่ายเข้ามาอย่าเพิ่งรีบร้อนตัดสินใจดูใจกันไปก่อนนะคะสำหรับในด้านของการเสี่ยงโชค ถ้ามีใครเจ็บป่วยไม่สบาย หรือเสียชีวิตช่วงนี้อายุของเขา และเลขท้ายเบอร์โทรศัพท์ที่คุณใช้ติดต่องานเป็นประจำเป็นสื่อสำหรับเลขมงคลคนวันพฤหัส หนึ่งสามสี่เจ็ดแปด ท่านที่เกิดในวันศุกร์นะคะช่วงนี้ช่วงนี้ภาระเยอะนะคะงานค่อนข้างหนักทั้งงานประจำงานฝากหรือหลายท่านอาจต้องทำงานแทนผู้อื่นคนในแผนกคนในกลุ่มหรือคนในทีมอาจจะป่วยหรือไม่สบายเจ้านายจึงมอบหมายงานของเขาส่วนหนึ่งมาให้คุณทำช่วงนี้คุณต้องอดทนต้องต่อสู้บางครั้งงานมีปัญหาต้องใช้เวลาต้องใช้ความอดทนใช้ความสามารถในการจัดการคุณสามารถจัดการแก้ไขปัญหาต่างๆได้ส่วนในเรื่องของการเงินภาระค่าใช้จ่ายเยอะบางครั้งหมุนเงินสะดุดหรือติดขัดแต่ก็ผ่านไปได้มีคนช่วยเหลือ คุณมีเกณฑ์ได้เงินเก่าเงินตกเบิกหรือเงินที่เคยคุยกันมาก่อนหน้านี้ส่วนในเรื่องของความรักความรักไม่ค่อยดีกับคนมีคู่หรือคู่รักของเราช่วงนี้ไม่ค่อยเอาใจกันหรือเอาใจกันไม่เป็นหรือทำแต่งานไม่มีเวลาให้แก่กันส่วนคนโสดเอ่ออาจจะมีคนที่อายุมากกว่าหรือน้อยกว่าเข้ามาในช่วงนี้ดูดูใจกันไปก่อนหมอไก่แนะนำอย่าเพิ่งตัดสินใจ บางครั้งอยู่โสดไปก่อนจะดีกว่าในด้านการเสี่ยงโชคหากคุณได้วัตถุมงคลชิ้นใหม่ๆเข้ามานะคะมีเลข lot number นั่นแหละคือสื่อของคุณหรือไม่เช่นนั้นก็เลขท้ายบัตรประชาชนหรือเลขบัตรประจำตัวพนักงานของคุณเป็นสื่อสำหรับเลขมงคลท่านที่เกิดในวันศุกร์ ห้าแปดหนึ่งเก้าหก ท่านที่เกิดในวันเสาร์ช่วงนี้ดวงการงานคนทำงานประจำยังคงทำไปได้เรื่อยๆส่วนคนว่างงานหรือตกงานจะได้งานเป็นจ็อบหรืองานพิเศษงานฟรีแลนซ์ซึ่งเป็นงานที่ต้องเดินทางหรือติดต่อการเงินช่วงนี้รายจ่ายเยอะแต่ก็ยังหามาจ่ายได้ช่วงนี้คนวันเสาร์หาเงินเก่งแต่ก็ใช้เงินเก่งบางครั้งไม่เหลือเก็บส่วนในเรื่องของความรักคนมีคู่ช่วงนี้หลายๆคนนะคะอยู่ไกลแฟนอยากมีอิสระนะคะหรือบางคู่ก็ไม่ยุ่งกันไม่ยุ่งเรื่องส่วนตัวซึ่งกันและกันนะต่างให้อิสระซึ่งกันและกันส่วนคนโสดยังลั้นลายังไม่อยากมีใครเป็นเจ้าของเจ้าเข้าเจ้าของหัวใจนะคะอยากมีเพื่อนคุยอยากมีเพื่อนเที่ยวแต่ยังไม่อยากมีใครเป็นพิเศษในช่วงนี้สำหรับในด้านของการเสี่ยงโชคท่านใดที่มีตาไข่เลขธูปตาไข่หรือถ้าใครมีกุมารก็เลขจากกุมารหรือถ้าไม่มีก็เลขจากเด็กเล็กๆเป็นสื่อสำหรับเลขมงคลคนวันเสาร์สองศูนย์แปดหนึ่งห้า ในด้านการเสี่ยงโชคหมอไก่ขอแนะนำให้ทุกท่านพิจารณาจากเลขเด่นประจำวันเกิดสื่อนำโชคประจำวันเกิดหรือเลขเด่นประจำวันหรือจะเข้าไปดูในแอปพลิเคชัน Mthai ซึ่งมีสถิติหวยลาวที่ออกบ่อยนะและมีเลขมงคลการเสริมดวงในนั้นซึ่งอาจจะเป็นสื่อให้กับคุณในงวดนี้เลขเด่นนี้สำหรับเลขเด่นลาวเท่านั้นการเล่นมีความเสี่ยงคนซื้อตามกำลังที่มีหมอไก่ให้โชคขอเป็นกำลังใจและขออวยพรทุกท่านงวดนี้ขอให้เฮงขอให้ปังขอให้รวยๆกันทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ